สำหรับ Mi 11 เนี่ยก็เป็นรุ่น Top เลยเรือธงสเปคแรงในราคาเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หลายๆคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ บางทียังไม่รู้ว่าโทรศัพท์Mi เนี่ยสามารถถ่ายรูปได้สวยเหมือนกัน มาแล้วนะคะกับรีวิวเต็ม Mi 11 ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาเปิดตัวที่จีนไปเนี่ยมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันคือแบบมีอะแดปเตอร์กับแบบไม่มีอะแดปเตอร์ในราคาที่เท่ากันเลยนะ แต่ว่าก็มีเสียงคอมเมนต์กันมาค่อนข้างมากเลยว่า เอ๊ะจะไม่แถมอะแดปเตอร์แล้วเนี่ย สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะแถมอะแดปเตอร์ทุกเครื่องในทั่วโลกเลยนะคะ ของไทยเนี่ยก็มีแถมอะแดปเตอร์มาเหมือนกัน ซึ่งใน gen นี้นะคะ การแถมอะแดปเตอร์เนี่ยออยว่าก็โอเคแล้วแหละ แต่ใน gen หน้านะคะ ในหลาย ๆ ปีหน้าออยว่ามือถือแทบทุกรุ่นก็จะไม่แถมอะแดปเตอร์มาแล้วแหละ แต่ว่าหลาย ๆ บ้านก็คงมีอะแดปเตอร์ติดบ้านกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสำหรับ Mi 11 อะแดปเตอร์ที่เราได้มาจากศูนย์ไทยจะมีความเร็วถึง ห้าสิบห้า วัตต์เลย ชาร์จ สามสิบ นาทีเนี่ยได้มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยออยลองชาร์จดูใช้เวลาประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด นาทีเท่านั้นเองถือว่าเร็วมากเลยนะ ซึ่งมือถือMi เนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามาในสเปคที่แรงราคาเข้าถึงได้สำหรับ Mi 11 เนี่ยก็เป็นรุ่น Top เลยเรือธงสเปคแรงในราคาเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งปกติแล้วมือถือเรือธงเนี่ยจะราคา สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเลยนะ แต่อันเนี้ยราคาออยว่าดีมากๆเลย ลองใช้งานแล้วจะเป็นยังไงคุ้มค่าหรือเปล่าทนหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ฟังทีละส่วนเลยค่ะ เริ่มจากเรื่องดีไซน์ก่อนเลยค่ะ สังเกตว่าสมัยนี้นะคะ แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาใส่ใจกันเรื่องดีไซน์มากเลย มือถือแต่ละรุ่นเนี่ยดีไซน์แตกต่างกันออกไป อย่าง Mi 11 เนี่ยก็ออกแบบมาให้รู้เลยว่านี่เป็น Mi 11 ค่ะ โดยเฉพาะกล้องหลักนะคะที่โดดเด่นเห็นชัดอย่างนี้เลย ซึ่งกล้องหลักเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ ออยลองใส่เคสดู กล้องก็ยังนูนออกมาอยู่นะ ถ้าเกิดใครใช้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ส่วนเลนส์อื่นๆเนี่ยก็จะลดหลั่นกันลงมา ซึ่งสำหรับกล้องหลังเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้อยู่ในสี่เหลี่ยมเงาๆแบบนี้ค่ะ ออยว่าก็สวยดีเหมือนกันนะ ส่วนตัวเครื่องก็จะเป็นผิวด้านเป็นดำด้านออกเทาๆนิดนึง สวยเท่มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังมีอีกสีให้เลือกก็คือสี Horizon Blue เป็นสีฟ้าน่ารักน่ารักให้เลือกกันค่ะ ส่วนกรอบด้านข้างนะคะ จะเป็นแบบเงาๆ แล้วปุ่มก็จะอยู่ด้านขวาหมดเลย สังเกตว่าเขาทำขอบมาค่อนข้างบางมากเลยนะคะ แล้วตัวเครื่องเนี่ยก็โค้งมนทำให้เวลาจับแล้วรู้สึกว่าเครื่องค่อนข้างบาง เป็นเครื่องใหญ่ที่จับถนัดมือค่ะหันมาที่หน้าจอกันบ้างนะคะ หน้าจอเป็นจอ AMOLED แล้วด้านข้างเนี่ยก็มีความโค้งนิดนึง ทำให้รู้สึกว่าเหมือนไม่มีขอบจอเลยนะ หน้าจอขนาด หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วความละเอียด Quad เอช ดี Plus หรือว่า ทู เค นั่นเอง อัตราส่วนความยาวของจอเนี่ย ยี่สิบต่อเก้า นะคะ เหมาะกับการดูหนังเต็มจอแบบฟินๆเลย ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเขาจะทำมาเป็นแบบ Dot Display เล็กๆ แบบนี้ไม่รบกวนสายตานะ รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบบ Adaptive เล่นได้ลื่นๆเลย ซึ่งเขาจะปรับตามการใช้งานของเรานะคะ อย่างเราเล่นเกมเนี่ยก็ค่า refresh rate สูง เล่น ไอ จี หรือว่าเล่นเน็ตธรรมดาเนี่ยก็ค่า refresh rate ต่ำลงมา ช่วยให้ประหยัดแบตได้ด้วย จอสีตรงมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี ทรี แถมยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะคะ ใครที่มีคลิปหรือวิดีโอ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เนี่ยสามารถเปิดเครื่องนี้ได้เลย ซึ่งคลิป เอช ดี อาร์ เท็น Plus เนี่ยเขาจะมีความสีสด contrast สวย สีสวยกว่าปกติค่ะ หน้าจอใช้วัสดุ Gorilla Glass Victus นะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอน โดยรวมเนี่ยหน้าจอเขาให้มาทั้ง Gorilla Glass ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ทั้ง Quad เอช ดี Plus เนี่ยถือว่าเป็นสเปคหน้าจอแบบตัวท็อปเลยนะ จอว่าสำคัญแล้วเสียงก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของ Harman Kardon เลย ซึ่ง Harman Kardon เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของคุณภาพที่ดีและราคาที่เข้าถึงได้ อย่างเครื่องนี้นะคะก็ให้มาเป็นสเตอริโอสองฝั่งเลยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ หลังจากที่ออยไปลองใช้มาแล้วนะคะ เสียงก็ดังดีแต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงว่าออยรู้สึกว่าเสียงมาจากด้านหลัง ก็จะรู้สึกว่าเสียงมีความทุ้มกว่าปกติ ออยลองเทียบกับอีกเครื่องนึง อีกเครื่องจะรู้สึกว่ามีความเสียงสูงมากกว่า ส่วนเครื่องนี้จะเสียงออกต่ำๆค่ะ ส่วนเรื่องของการถือเนี่ยออยลองถือดูแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะ ลองใช้มือเดียวถ่ายฟีดถ่าย TikTok Instagram ต่างๆเนี่ยก็ถ่ายได้ค่ะ คนที่ชอบคอนเทนต์ชอบเล่นโซเชียลเนี่ยถือว่าโอเคเลย มีอีกสิ่งหนึ่งที่ออยว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ เครื่องMiเนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เวลาที่คนโทรเข้าโทรออกเนี่ยจะขึ้นชื่อให้เลยถ้าเป็น Official นะ อย่างออยโทรหาเสี่ยวหมี่เนี่ยไม่ต้องเมมนะคะเขาจะขึ้นเลยว่าโทรหาบริษัทเสี่ยวหมี่ หรือว่าถ้าเกิดมีบริษัทที่เป็น Official โทรหาเนี่ยก็จะขึ้นเลยค่ะว่าบริษัทอะไรโทรมา อันเนี้ยสะดวกมากๆเลย โดยข้อมูลเขาดึงมาจาก Google Map ค่ะ ถ้าเกิดเป็นร้านคาเฟ่ต่างๆ ถ้ามีชื่ออยู่ใน Google Map เนี่ยก็ขึ้นให้เหมือนกันนะ รีวิวแล้วไม่พูดถึงเรื่องกล้องก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ อย่างที่ออยบอกว่าMiเขาโดดเด่นเรื่องของสเปค เพราะฉะนั้นเรื่องกล้องเนี่ยก็ต้องดีเหมือนกัน เลนส์หลัก Wide Angle หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ชัดได้ใจมากๆ เซ็นเซอร์ใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะยิ่งช่วยให้การเก็บแสงเนี่ยเก็บได้มากกว่าความละเอียดที่เยอะบวกกับเซ็นเซอร์ที่ใหญ่เนี่ยก็จะช่วยกันได้ดีเลย พอถ่ายออกมาแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ครบเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายวิวได้กว้างความยาวขาเนี่ยดูสิคะยืดได้จุใจเลย ต่อไปก็เป็นเลนส์ tele macro ห้า ล้านพิกเซลนะคะ อันนี้ว้าวมากๆเลย เดี๋ยวออยลองใช้ให้ดู เข้าไปที่กล้องนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดขวาบนเลือกเป็น super macro นะคะ อันนี้จะช่วยให้เราถ่ายภาพระยะใกล้ได้แบบใกล้มากๆเลย นี่เห็นว่า มือออยก็ชัดแจ๋วเลยนะ ใกล้ขนาดนี้เลยค่ะ ออยว่าเหมาะกับการถ่ายพวกดอกไม้ พวกผึ้งผีเสื้อต่างๆเนี่ยน่าจะถ่ายได้ดีมากๆเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เขายังสามารถถ่าย macro แบบวิดีโอได้ด้วย ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งนะ ถ่ายวิดีโอ macro ใกล้ๆยาวๆได้เลย เดี๋ยวออยแปะภาพให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ออยถ่ายให้ดูเลยว่าออยอยู่ใกล้ดอกไม้มากๆเลยนะคะ แทบจะใช้ส่องแทนแว่นขยายได้เลยค่ะ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล ถ้าเกิดถ่ายในโหมดถ่ายรูปปกติเนี่ยก็ยังมีฟิลเตอร์ปรับหน้าเรียวให้เป็นจุดๆเลยนะ อันเนี้ยละเอียดเลยค่ะ ไม่ต้องไปแต่งเองในแอปอื่นเพิ่มเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดถ่ายในโหมดภาพบุคคลเนี่ยจะมีให้ปรับเบลอปรับลูกเล่นต่างๆ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นปรับทีละจุดนะคะ หลังจากที่ออยลองไปถ่ายดูแล้วเนี่ยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนานๆติดต่อกันก็เครื่องร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ ยิ่งตรงที่ ซี พี ยู เขาอยู่เนี่ยข้างบนแถวๆเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับว่าเครื่องตัดดับถ่ายไม่ได้นะคะ ก็ยังถ่ายต่อได้ แต่ออยแนะนำว่าให้เราวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งเครื่องเขาก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แป๊บเดียวก็หายร้อนแล้ว ส่วน skin tone เนี่ยก็สวยนะคะ อมชมพูนิดๆสีไม่สดเกินไปดูเป็นธรรมชาติอยู่นะออยว่าอย่างเงี้ย คุณผู้หญิงน่าจะชอบ ส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหลังถ่ายความละเอียดสูงสุดที่ แปด เค สามสิบ เฟรม แต่ออยก็ยังแนะนำว่าให้ถ่ายเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมดีกว่านะ จะได้ลื่นๆเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละ เอาไว้ถ่าย vlog ได้ แล้วก็เขามีกันสั่นให้เลือก สอง แบบด้วยนะคะ เดี๋ยวออยเทียบให้ดูเลย นี่ออยว่าแบบปกติเนี่ยภาพก็ลื่นไหลโฟกัสไวนะ แต่ว่าเวลาที่เครื่องเขาปรับแสงให้เนี่ยจะมีการปรับแสงที่ปุบปับนิดนึง รวมถึงการโฟกัสด้วยที่จะมีความแบบปรับนิดนึงนะคะ ตามภาพเลย เหมือนว่าเลนส์เขากำลังหาแสงกำลังหาวัตถุอยู่ ถ้าเกิดถ่ายงานจริงจังเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดถ่ายเล่นถ่ายลงโซเชียล อัพ YouTube อัพ vlog น่ารักน่ารักเนี่ยออยว่าเอาอยู่แล้วค่ะ แล้วแต่คนชอบเลย ส่วนกล้องหน้าความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ปรับ Beauty ได้ใส่ฟิลเตอร์ได้ แต่ถ้าใส่ Beauty เนี่ยความละเอียดจะลดลงเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ตามปกติค่ะโดยรวมแล้วฟีเจอร์กล้องที่ออยลองไปใช้มาแล้วชอบเนี่ยก็จะมี Night Mode แล้วก็ลูกเล่นต่างๆที่เขามีมาให้ในเครื่องนะคะ เดี๋ยวออยลองใช้ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งลูกเล่นต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ Beauty ที่เขามีมาให้ในกล้องแล้วนะคะ ใครที่แต่งเป็นแล้วก็ชอบ skin tone แบบนี้เนี่ยถ่ายเสร็จลงโซเชียลได้เลย รวมถึงลูกเล่นอื่นๆทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอที่จะอยู่ในหน้าเพิ่มเติมนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือวิดีโอสั้นเนี่ยเดี๋ยวออยกดให้ดู เข้าไปที่เพิ่มเติมแล้วก็เลือกวิดีโอสั้น ทีนี้เราจะสามารถถ่ายวิดีโอสั้นได้ความยาวก็จะพอๆกับเวลาที่เราลงสตอรี่เลยพอดีเป๊ะ แล้วก็ใส่เพลงได้ด้วยนะคะ กดเพลงตรงนี้เลือกเพลงที่ชอบได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถปรับความเร็วได้ว่าช้าหรือว่าเร็วแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์น่ารักน่ารักได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โหมดต่อไปก็คือโหมด vlog นั่นเองเข้าไปที่เพิ่มเติมแล้วก็เลือกเป็น vlog ทีนี้เขาจะมี template มาให้ค่ะว่าเราอยากได้ vlog แบบไหน โดยเขาจะมี preview มาให้ด้วยนะว่าถ่ายแล้วจะเป็นยังไง เราก็เลือกอันที่เราชอบได้เลยค่ะ ออยมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะที่ออยไปถ่ายมาแล้ว ต่อไปที่ชอบก็คือโหมดปรับแสงนานนะคะ เข้าไปที่ปรับแสงนาน เขาจะมีให้เลือกหลายแบบมากเลย ทั้งแบบฝูงชน แสงนีออน ภาพเขียนสีน้ำมันเยอะมากเลยค่ะ เราไม่ต้องไปปรับเองนะคะ เวลาที่เราอยากถ่ายอะไรอย่างเช่นถ่ายไฟตอนกลางคืนเนี่ย ก็เลือกเป็นแสงนีออนสะดวกมากๆเลย คนที่ไม่เก่งเรื่องกล้องเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันอีกโหมดหนึ่งที่ชอบก็คือโหมดโคลนค่ะ นี่ออยลองถ่ายคลิปเล่นๆให้ดู มีแบบที่ออยเดินไปหาตัวเอง สามสี่ คนก็มีนะ หรือว่าทำเป็นถ่ายสองคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ อันเนี้ยทำได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยค่ะ ออยว่าน่ารักดี ส่วนภาพนิ่ง Night Mode ก็ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ ออยลองถ่ายแบบเปิดโหมดกับแบบไม่เปิดโหมดดูนะคะ เห็นได้ชัดว่าแบบเปิดโหมดเนี่ยทำได้ดีกว่าเรื่องของการจัดแสงต่างๆ เรื่องของสีที่สวยสดกว่า แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังมี noise อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียด ถือว่าเปิดแล้วก็สวยกว่าจริงๆค่ะ ส่วนการถ่ายลงโซเชียลถ่าย up story เนี่ยก็มีคนถามเข้ามาบ่อยเหมือนกันค่ะ ออยลองไปถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ดูตามภาพได้เลย ซึ่งในภาพเนี่ยก็มีความลื่นไหลดีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้คมชัดที่สุด แต่ออยว่าสำหรับการถ่ายฟิลเตอร์น่ารักน่ารักลง ไอ จี แบบเนี้ยเท่านี้ก็พอแล้วนะ ต่อมาเรื่องของสเปคบ้างนะคะ อันนี้เขาก็จัดเต็มเหมือนกันนะ คร่าวๆชิปเซ็ตที่ให้มาเนี่ยเป็น Snapdragon 888 ขนาด ห้า นาโนเมตรนะคะ เดี๋ยวนี้มือถือรุ่น Top แทบทุกค่ายเนี่ยก็จะใช้เป็น ห้า นาโนเมตรกันแล้วนะ มีหลายๆคนบอกว่า Snapdragon 888 เนี่ยร้อนมากนะคะ ซึ่งออยลองไปใช้ดูเนี่ยก็ค่อนข้างร้อนจริงๆ ลองไปถ่ายวิดีโอหรือว่าเล่นเกมเกชินเล่นเกมที่หนักๆเนี่ยก็ร้อนอยู่เหมือนกันต้องพักเครื่องไว้นิดนึงให้เครื่องเย็นลงนะคะ แต่ว่าวางแป๊บเดียวก็เย็นแล้วค่ะ แรม แปด กิกะไบต์ เรามีให้เลือก สอง แบบนะคะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รองรับ Wi-Fi หก กับ ห้าจี ทั้ง สอง ซิม เดี๋ยวนี้ ห้าจี ก็ค่อนข้างครอบคลุมในไทยแล้วนะคะ ใครที่กำลังจะซื้อมือถือใหม่เนี่ย ออยแนะนำให้เลือก ห้าจี ไปเลยใช้งานยาวๆ แบตเขาให้มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานทั้งวันทั่วไปเนี่ยก็กำลังพอดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานหนักๆ หรือว่าทีมงานเนี่ยลองเอาไปเล่นเกมเกชินที่เขาต้องใช้ ซี พี ยู เยอะ แบตก็ลดลงไวเหมือนกันนะคะ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยลดไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่การเล่นเกมต่างๆเนี่ยออยลองเอาไปเล่นแล้วเล่น อาร์ โอ วี ได้ลื่นสบายเลยค่ะอีกอย่างที่ออยชอบก็คือเรื่องของการชาร์จเร็วค่ะ อย่างที่ออยบอกว่าอะแดปเตอร์เนี่ยเขาให้มาถึง ห้าสิบห้า วัตต์ และพอร์ตของตัวเครื่องเนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C ทำให้ชาร์จเร็วมากๆเลย สามสิบ นาทีก็ชาร์จมาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ วางแป๊บเดียวใช้ได้ทั้งวันเลยค่ะ แถมยังสามารถแชร์แบตให้เพื่อนได้ด้วยนะคะ โดยการแตะด้านหลังนี้ปล่อยได้ถึง สิบ วัตต์เลยสรุปแล้ว Mi 11 เหมาะกับใคร ออยว่าเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบมีลูกเล่น หลายๆคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ บางทียังไม่รู้ว่าโทรศัพท์Mi เนี่ยสามารถถ่ายรูปได้สวยเหมือนกันทั้งภาพบุคคลภาพเซลฟี่ ออยว่า skin tone เขาทำมาสวยมากเลย แถมยังมีฟิลเตอร์ที่สามารถแต่งจบได้หลังกล้อง แล้วก็มีลูกเล่นเพิ่มเติมต่างๆที่เขามีอธิบายไว้ชัดเจนใช้งานง่ายแน่นอนค่ะเมนูใช้งานง่ายเล่นลื่นจอสวยนะคะ ซึ่งสเปคขนาดนี้ในราคาเท่านี้เนี่ยออยว่าคุ้มค่ามากๆ ยังไงก็ลองไปจับเครื่องจริงกันดูนะคะ ว่าชอบดีไซน์หรือเปล่า อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ และราคามี สอง แบบด้วยกันค่ะ จะเริ่มขายในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้แล้วนะ แบบรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะขายเฉพาะออนไลน์ Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central และแบบรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือเครื่องที่เราถืออยู่นี้แหละค่ะ จะขายใน Mi Store ผู้ให้บริการเครือข่ายต่างๆ แล้วก็ร้านที่ร่วมรายการค่ะ และสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้นะคะ ก็ไปสั่งจองก่อนวันที่ สิบสอง ได้เลย สำหรับคนที่ pre-order มีของแถมให้ด้วยนะ ก็คือนี่ลำโพงอัจฉริยะ Mi Smart Speaker ซึ่งถ้าไปซื้อเองเนี่ยราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะคะ คุ้มมากๆซื้อมือถือแล้วก็แถมลำโพงด้วย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิว Mi 11 ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความเห็นของออยนะคะ แล้วเพื่อนๆเห็นเหมือนกันหรือเปล่า ก็คอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าใครสั่งจองมาแล้วเนี่ยก็บอกออยได้นะคะ มาอวดกัน ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด follow เพจลดาด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ